ผ้าม่านทึบมีเนื้อผ้าแบบไหนกันบ้าง มีแบบไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนจะไปฟังคลิปกันนะคะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับ sirindecorhome ร้านผ้าม่าน wallpaper ค่ะ คลิปวิดีโอนี้ทางเราจะนำตัวอย่างผ้าม่านโดยรวมทั้งหมดมาให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ว่ามีเนื้อผ้าแบบไหนกันบ้าง ซึ่งผ้าม่านทึบ dimout กัน ยู วี นี้มีคุณสมบัติกัน ยู วี ได้ตั้งแต่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ขึ้นอยู่กับสีของผ้าด้วยค่ะ ผ้าม่าน dimout กัน ยู วี หรือกันแสงนั้น เป็นผ้าที่ทอด้วยเทคนิคพิเศษ มีเส้นด้ายสีดำทอแทรกระหว่างชั้นผ้านั่นเอง จึงทำให้ผ้าชนิดนี้มีการซ้อนทับกันถึงสามชั้นเลยนะคะ คุณสมบัติหลักๆก็คือช่วยกันแสงสว่างลอดเข้ามาถึง เจ็ดสิบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ และเราไม่สามารถมองเห็นเส้นด้ายดำจากภายนอกได้อีกด้วยนะคะ ควบคุมแสงแล้วยังช่วยป้องกันความร้อนสะสม การรับแดดในช่วงกลางวัน และทำให้บ้านไม่ร้อนในช่วงเวลากลางคืนด้วยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเพื่อนๆ ชอบสีโทนไหน texture แบบไหน อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อเข้ามา ตามรายละเอียดคลิปด้านบนเลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยค่ะ